พอใช้มา ประจำพี่น้อง มันทำให้รูขุมขนเฮามันกระชับน้ำไหม เลขเท่าว่าเป็น จากคนอายุ60เท่ากับอายุ30เนี่ยลดครึ่งต่อครึ่งหาร2ไปเลย เอาธกสนะครับธกสนะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับงวดนี้ นะวิ่งรูดศูนย์ นะครับธกส สังเกตเลข3ตัวนะครับเน้นอยู่2หางตามนั้นนะ04และ05 604และ905แต่ทั้ง4หางมันน้อยก็เล่นทุกหางนะครับบนล่าง บนล่าง อันนี้คือธกส อย่าลืมเด้อ เพื่อนไม่ได้นะครับเล่นได้เลยวันนี้เล่นได้อย่าไปรอวัน2วันวันหวยออกมันอาจจะลืม นะครับอาจจะลืม ภารกิจของคนแล้วตื่น มาไม่รู้ทำอะไรแต่อะไรมันลืมไหมเหมือนที่อาจารย์ให้ไปหางเดียว อาจารย์ก็ลืมเหมือนกันนั่น <laughs> ออกตรงๆเฉยน่ะ นะ นั่นคือธกส นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเม็ดเดียวที่อาจารย์ให้ตรงๆธกสงวดนั้นมันน่าจะเป็น หลายงวดหรอกนะมันอยู่ในเครื่องไหมเนาะเนี่ย เห็นแล้วเนาะ ต่อไปออมสินนะครับทุกคนออมสิน พิมพ์ออมสินเด้อ ออมสินงวดเมื่อกี้ให้ไป4เนาะ วันที่1นะครับหวยออก541เนาะ นะ41ก็มาเต็มๆนะ3ตัวแตก145และดูเลขท้าย3ตัว ที่อาจารย์เน้นก็คือเน้น41และ45เห็นไหม นะ741และ145ที่อาจารย์ให้มันออก541นะครับที่ผ่านมา คนก็ถามแต่ตั้งแต่วันแรกอ้าวงวดนี้นะครับ เป็น7นะครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับเน้น70และ74หลักร้อยเป็น9นะครับ970 974ตามนี้ เล่นทุกตัวนะครับบนล่างไปกลับเพื่อความ ชัวร์นะ ลูดก็ได้พี่น้องมันบะอันไหมลูดได้วิ่งได้ นะครับ นี่คือออมสิน บางคนพอมันแตก3ตัวโอ้ยไม่ได้เล่นเล่นแต่รัฐบาล พอรัฐบาลโอ้ยไม่ได้กลับก็อยู่จังสันมันก็ใช่ว่าจังสี่อะ ไม่กลับมันก็ตับแตกเอาไปรัฐบาลนะครับทุกคนพิมพ์รัฐบาลเดี๋ยวจะขึ้นเลขธูปให้ เลขธูปมันชนเลขสูตร และมีอันพิมพ์เลขธูปรัฐบาลทุกคน เดี๋ยวจะเอามาวิเคราะห์ให้ฟัง และมันเป็นสาเหตุของเลขอันเลยนะ เลขธูปอาจารย์ให้ ในห้องตั้งแต่อาจารย์ให้ครั้งแรก น่าจะเป็นวันจันทร์ ที่10นะครับวันจันทร์ที่10เอาคือพิมพ์ออมสินออมสินต่ออยู่ อ่ะ เลขธูปนะครับรัฐบาลออมสินธกสได้เช่นกันนะเป็นไปได้หมดตามนี้เด้อ ธูปมันแตกพี่น้อง ดูให้ดี เป็นเลขอะไร พิมพ์เขียนตัวเลขอะไร นะด้านบนนะ จากสายตานะมันก็ชัดเจนเป็น0เป็น1เป็น6นะครับเพราะฉะนั้นเป็นได้ ทั้ง61 60 01 06นะ อยู่ประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้คือเลขธูป มักบ่ เดี๋ยวจะมาเทียบเคียงกับเลข สูตรเด้อ มันมีตัวเด่นของเลขสูตรของอาจารย์เดี๋ยวจะมาฟังจากปาก นะเด่นสูตรตัวนี้ไหมซึ่งมันไม่หลุดในเลขหลักหน่วย นะครับจำเลขธูปไว้เดี๋ยวจะมาเทียบเคียงให้ คือตัวนี้ไหมเดี๋ยวนะ อาจารย์เด่นงวดนี้คือเด่น6และ7เนาะทุกคน นะเลขเด่นนี่ไม่ต้อง ใครติดตามก็น่าจะทราบดีนะครับ น่าจะ3 เดือน6 งวดนั่นนะไม่ทำให้ผิดหวัง อยู่ไหนล่ะ นะครับ ก็จะได้มองภาพออกอันนี้คืออาจารย์เด่น6และ7เนาะ และอาจารย์จะมาแทนค่า x นะครับ ค่า x หา สมการเนี่ยจาก0เนี่ยมาถึง9ว่าเป็นตัวไหน ในเลขธูปนะ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยว ให้ดูตัวนี้ก่อนนะอาจารย์แทนมาได้ มี0มี1มี2นะครับ มี0มี1มี2เดี๋ยวจับไว้แคปไว้เด้อเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเดี๋ยวจะให้ ทุกคนเห็นเลขธูปไหมเมื่อกี้ เลขธูปมันมีอะไร มี0มี1มี6เนาะ นะฟังนะครับที่อาจารย์ชอบ นะหลัก6นะที่อาจารย์เล่นหนักเลยนะ lottery กองอยู่หน้านี่ก็คือ60และ61ส่วนหลัก7นะครับฟังเด้อก็คือ70และ71มักบ่ ฟังบ่เดี๋ยวเอาออกก่อน <laughs> เลขเด่นของหลักหน่วยของมันไหมมันอยู่ในเลขธูปเด่น0และ1 2ตัวเท่านั้นไหม เห็นไหมที่อาจารย์เอามาผูกมัดกับงวดที่แล้วนะ ที่ให้6ไปนะ61มันมาเห็นไหมไอ้งวดนี้2ตัวเลย มันได้3หางนั่นแหละ1 2 3ไอ้0 1 2แต่เด่นจนจริงๆก็คือ0และ1นะมันตรงกับเลขธูป เดี๋ยวก่อนอาจารย์ซื้อ lottery เดี๋ยวให้ดูหางแรกก่อน เดี๋ยวจะว่าไม่นั่นเดี๋ยวอันนี้หน้าอั้น อันนี้20ใบเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันกองทับถมเดี๋ยวจะให้ดูทีละอันเด้อ นะอาจารย์ยังเหรียญเกิดสิบเหรียญเนี่ยบ่ นะครับอันนี้ชุด5ใบเลยนี่ นะครับ5ใบอยู่ที่เท่าไหร่แล้วทุกคนอันนี้ กลับด้วยเนี่ยเห็นไหมไม่ธรรมดานี่ มีที่ไหนซื้อเล่นกลับให้ด้วยอีกไหม lottery กลับเพราะอั้น กลับด้วย ชัดไหมทุกคน0660 70เหรอ แต่หาไม่ได้เยอะเท่ากับ60หรอกแต่พอเราไปเล่นทางแบบอื่นกว่า เดี๋ยวเทียบเคียงก่อน เห็นเนาะ อาจารย์เล่นตามที่บอกนั่นแหละนะครับ อันนี้คือ61อันนี้คือ71ยับเนาะมัน ก็ใส่ซองไหม พลาสติกมันอาจจะสะท้อนแสงหน่อย นั่นแหละ เป็นเงินหมื่นนะเด็กพี่น้องถ้าซื้อ lottery อยู่นี่ ไอ้นอกนั้นก็ไอ้62ก็เป็นตัวกันใช่นะครับนะ962แค่นี้ นะมันเยอะอยู่นะอาจารย์เก็บไว้เยอะลงไว้ในกระเป๋าเอา การเลขที่อาจารย์บอกนี่แหละหลัก6ก็6061หลัก7ก็7071เนี่ยเล่นเท่านี้แหละ นะ เพราะว่า จะรู้ว่ามันชนที่หลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเลขวิ่งของอาจารย์ที่มันเข้าตลอดทุกคนน่าจะรู้อยู่เนาะ คือตัวไหน นะถ้าลองสังเกต นะลองสังเกตตัวไหน ที่จะให้6กับ7นั่นแหละ ก็ไปวิ่งเอาพี่น้อง นะไม่ต้องกลัวว่ามันอั้นแต่นี้มันอั้นแล้วไหม นะอั้นตั้งแต่วันศุกร์ที่6ไหมเสาร์ที่6